เมื่อทุกคนมาพร้อมกันแล้วผมขออ่านพินัยกรรมของคุณปรเมศเลยนะครับ
แล้วเรามาดูกันว่าใครกันแน่จะต้องออกจากบ้านหลังนี้
ถ้าเกิดผัวแกตายไปวันนี้แกได้สมบัติครึ่งหนึ่งเลยใช่ไหม
ฉันอยากจะได้อะไรแกก็ต้องให้ฉันทุกอย่าง
ถ้าปิ่นหาหลักฐานได้ว่ารตามีชู้นางรตาก็จะไม่เหลืออะไรเลย
พี่นอกใจคุณปรเมศจริงหรือเปล่า เวรกรรมเดียวของพ่อฉันนะนะ
คือการได้มาเจอผู้หญิงต่ำสนแบบเธอไง
คุณคิดถึงคุณปรเมศบ้างไหมครับ
จำไว้มึงก็แค่คนงานกูเป็นเจ้านาย
ผมจะไม่ยอมให้พวกคุณเนี่ยทำอะไรคุณเป็นเด็ดขาด
เธอทำเพื่ออะไรละตา ละตา
จริงๆแล้วอะเธอควรจะเรียกฉันว่าแม่เลยซ้ำ
ดูสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดและแอป oneD ดูย้อนหลังทางแอป oneD ที่เดียว